เลือกตัวเล็กๆเนี่ยไปทำเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ครับ
ถูกต้องเพราะว่าแค่แปดนิ้วเอง
อืม อืม
ไม่ต้องเสียบปลั๊กพกพาได้สะดวกแล้วก็แบตเนี่ยอึดทนนานเนี่ย
อืม ใช่
ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเขาให้แบตมาถึงสองก้อนเลย
ครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย Audiocity ครับผม
ป้ายเอาอะไรมาครับวันนี้
เอา HK Audio ครับผมเป็นเอ่อ Move แปดที่เข้ามาใหม่บอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าตัวอื่นแล้วก็ราคาเนี่ยก็พิเศษด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
นะครับผมแต่ว่าราคานี่ที่สูงเนี่ยก็จะเหมาะกับคุณภาพที่สูงอยู่แล้วด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผมเป็นขนาดกี่นิ้วครับคุณนัท
เป็นลำโพงอเนกประสงค์ขนาดแปดนิ้วครับ
แปดนิ้วนี่ก็ไม่ใหญ่นะใช่
ไม่ใหญ่เหมือนเน้นพกพาครับ
ถูกเพราะว่าเขามีที่หิ้วให้นะครับอยู่ข้างบนนี้อ่า
อืมด้านบนมีแอมป์ขยายในตัวมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็รองรับบลูทูธด้วยอันนี้สำคัญมาก
ถูก ครับผมแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะให้แยกมานะครับผมก็คือให้แยกมาเป็นสองก้อนนะครับนี้
อ๋อเขาให้มาสองก้อนใส่ที่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหม
ถูก ใช่ครับผมก็คือ
อืม
มาถึงเนี่ยตัวนี้ยังจะไม่มีแบตมาในในเครื่องเลยคือเขาจะให้แบตแยกออกมาแล้วทุกคนเนี่ยก็หมุนตรงนี้ออกตรงเนี้ยคือช่องใส่แบตนะครับผมก็หมุนออกแล้วก็ดึงออกมาบอกก่อนว่าตัวนี้ที่เขาให้แบตมาสองตัวสามารถใส่ได้สองก้อนหรือว่าจะสลับกันใส่ก็ได้
อืม อืม
ใช่ครับผม
คือใส่ทีละก้อนก็ได้ว่างั้นเถอะอืม
ถูก อันนี้เราเราเราใส่เข้าไปเลย ครับผมอ่าปึ๊บอันนี้ด้วย
ก็ใส่ง่ายๆ
ถูกครับผม
คือเหมือนว่าเน้นเน้นใช้งานที่แบบง่ายแล้วก็พกพาง่ายอยู่แล้ว
แล้วก็ ถูกแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานด้วย
ใส่แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย
ถูกอ่า
โอเค
แล้วก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
อืมพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะยังไม่เปิดนะครับก็ต้องกดปุ่ม power ก่อน
อ่ะถูกต้องอืม
อ่าคือเขาจะบอกสถานะนะครับว่า green yellow red ถ้า red เนี่ยก็คือใกล้จะหมดแล้วใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
อืม
สามสิบถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้า yellow ก็ หกสิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ green ก็ ร้อยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
อืมเป็นสถานะบอกระดับแบตเตอรี่ไว้
ถูกครับแล้วก็มีสถานะแบตนะครับ เอ บี นะครับก็คือใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
อ๋อ ครับผม คือรูปทรงเนี่ย
อืม
ทำมาดูดีเลยครับ
ถูก
คือรุ่นเนี้ยจะใช้ขาตั้งก็ได้หรือว่าจะวางเป็นมอนิเตอร์ก็ได้
อืม ใช่ครับผม
ก็คือด้านข้างเนี่ยเขาจะมีจุกยางไว้รองรับเวลาที่เราวางนอนอ่ะ
ถูก ใช่วางเป็นมอนิเตอร์เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ
อ่า ครับ
เป็นอย่างนี้โอเค
อืม ก็เรื่องวัสดุเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วสำหรับแบรนด์นี้
ใช่ ผมผมชอบ texture สำหรับหนังเขานะมันมันมันดูไม่เจ็บเลยนะเวลาลูบไปอะแต่ว่ามันสากมีความสากเมื่อที่เวลาจับเนี่ยจะไม่ลื่นมือ
อืมใช่ครับ อืม แล้วก็ตะแกรงของเขาเป็นลายแบบของเขาเลยเอกลักษณ์เลย
อืม ถูกต้องครับเป็นลายวงรีเป็นวงรีนะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้ เอช เค แปะอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็สเปคคร่าวๆเนี่ยจะเป็นแอมป์ Class D กำลัง หกสิบ วัตต์ครับก็ใช้
อืม
driver เสียงแหลมขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ดอก แล้วก็วูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้ว ตอบสนองย่านความถี่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า เฮิร์ตซ์ถึง สิบแปด เค เฮิร์ตซ์ครับ Max เอส พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบสาม ดี บี เลย น้ำหนักครับจะอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลเท่านั้นเอง
อืมคือเบามากเลยนะ
ครับ
สามารถเป็นแอมป์กีตาร์ได้ด้วยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ มันจะมีช่อง Input ที่รองรับสำหรับเครื่องดนตรีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปชมกัน
ใช่ แล้วรูปร่างเนี่ยดูรูปร่างลักษณะของเขานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบนๆนะ แต่ฝั่งนี้เนี่ยจะทำเป็นรองรับมอนิเตอร์นะครับผมก็เป็น
อืม อืม
เดี๋ยวผมให้ดูมุมชัดๆอ่านี่มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ปึ๊บแล้วก็เป็นอย่างนี้เป็นทางลาดสำหรับไว้ทำมอนิเตอร์นะครับผมแล้วตรงนี้ตรงตู้เนี่ยเขาก็มีจุกยางให้สำหรับตั้งธรรมดาฟังเป็นลำโพงธรรมดาก็มี
ครับ อืม
หรือว่าใครอยากไปฟังมอนิเตอร์ก็จะวางขวางนี้อ่าบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่มีบลูทูธด้วยนะเป็นเป็นลำโพงบลูทูธแต่ว่าการใช้งานเนี่ยได้หลากหลาย
อืม ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมที่เอาไปใช้เนี่ยสามารถที่จบในตัวเดียวได้เลย แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษที่คุณนัทบอกเป็น Guitar Cab Simulation นี่คืออะไร
เป็นการจำลอง cabinet ของตู้กีตาร์ครับ
อืม
อืม ก็คือช่อง Input สามเนี่ยเขารองรับกีตาร์อยู่แล้ว แล้วคราวนี้มันมีปุ่มจำลองตรง cabinet หรือตู้ตู้ cabinet ของกีตาร์อ่าก็คือจะได้เสียงแบบออกจากตู้กีตาร์เลยอ่ะ
อืม ใช่
อ่า
ก็คือเป็นฟังก์ชันที่พิเศษมากสำหรับตัวนี้
ครับแล้วก็มีเรื่องของเอฟเฟกต์เดี๋ยววันนี้พาไปดูในแอปพลิเคชันของเขา
ใช่ คือตัวนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชัน control ด้วยนะครับ สามารถ control ผ่าน
ครับ
iPad มือถือ iPhone ทั้ง iOS และ Android เลย
อืมใช่
ครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ทั้งหมดตรงฟังก์ชันทั้งหมดฝั่งนี้นะครับผมที่เว้าอยู่นะครับ ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ครับผมมาดูกันทางด้านข้างของตัวเครื่อง Move แปด กันครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Input ครับ อันแรกครับเป็น Input แบบ Combo Jack อ่าอันนี้ก็รองรับไมค์หรือไลน์ทั่วไปเลยครับนำมา Input ที่ช่องนี้ได้เลย แล้วก็จะสามารถปรับ Volume ได้ แล้วก็เป็น อี คิว เป็นทุ้มกับแหลมนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับ Effect Reverb ถัดลงมาเนี่ยจะเป็น Input ที่ สอง จะเหมือน Input หนึ่ง เลยครับ เป็น Combo Jack เหมือนกัน แล้วก็มีปุ่ม Volume แล้วก็ปุ่มปรับ อี คิว ทุ้มแหลม แล้วก็ Effect Reverb ครับ Input ที่ สาม ครับ อันนี้เขาจะเขียนไว้เลยครับว่าเป็น Instrument หรือเครื่องดนตรี อันนี้ก็รองรับเครื่องดนตรีอย่างเช่นกีตาร์ครับ ก็มา Input ช่องนี้ แล้วก็จะมีปุ่มให้เปิด Cab Simulation ด้วยครับ ก็เป็นการจำลองตู้ cabinet ของกีตาร์ครับ มีเหมือนกันครับในส่วนของ Volume แล้วก็ Effect Reverb ด้านนี้ก็จะเป็น อี คิว ทุ้มกับแหลมครับ Channel ที่ สี่ จะเป็นของ Bluetooth ก็จะมีมาพร้อมปุ่ม Pairing หรือปุ่มจับคู่ Bluetooth ให้ด้วยสำหรับช่องนี้เนี่ยก็จะปรับ Volume ได้อย่างเดียวครับ แล้วก็ล่างสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม Master ควบคุมความดังทั้งหมดของตัวลำโพงครับ ถัดมาอีกด้านนึงครับจะเป็นในส่วนของที่อยู่ด้านหลัง ช่องแรกตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องสำหรับ footswitch อันนี้เขาเขียนไว้ว่า Reverb Mute คือถ้าเกิดเพื่อนๆ หรือผู้ใช้เนี่ยมี footswitch มาต่อตรงนี้ก็จะสามารถควบคุมเปิดปิดเสียง Reverb ได้ครับ แล้วก็ถัดลงมาครับจะเป็นช่อง Send Return อันนี้จะเป็นช่องของ Channel ที่ สาม ถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์ภายนอกเพิ่มเติมของกีตาร์เนี่ยสามารถมาต่อที่ช่องนี้ได้เลย เพื่อทำการ Send Return เป็นเอฟเฟกต์ภายนอกไป แล้วก็ด้านข้างครับจะมีช่อง aux in กับ out เลย ถัดลงมาครับจะเป็นช่อง Service ช่อง Service อันนี้จะเป็น ยู เอส บี อันนี้ในคู่มือไม่ได้แนะนำให้ชาร์จกับอุปกรณ์นะครับ อันนี้อย่าไปชาร์จพวกมือถือนะ ชาร์จไม่ได้ครับ ใช้แค่แบบ service เช่นอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรอย่างนี้ ถัดลงมาครับก็จะเป็นช่องสำหรับ ดี ซี in อันนี้ครับไว้สำหรับเสียบชาร์จไฟ เขามีเป็นหม้อแปลงอันนี้มาให้นะครับ เป็นหัว ดี ซี แล้วก็เสียบชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านนี่แหละเพื่อชาร์จแบตให้เขา แล้วก็ทางด้านขวาของช่องนี้ก็จะเป็นปุ่ม power ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยปุ่มนี้เลยครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของสถานะแบตเตอรี่ครับ อันนี้ก็ได้บอกไปตอนข้างต้นแล้วครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมีทั้ง A ทั้ง B ก็คือ สอง ก้อน แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ครับ ก็มีทั้ง สาม สีเลย ถ้าเกิดแบตเต็มก็จะเป็นสีเขียว แบตเหลือกลางๆหน่อยก็จะเป็นสีเหลือง หรือแบตใกล้หมดเนี่ยก็จะเป็นสีแดงครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นช่องที่ไว้ใช้สำหรับใส่แบตเตอรี่ทั้ง สอง ก้อนครับ เวลาจะใส่แบตนะครับเราก็หมุนออกมาได้เลยครับ แบตก็จะอยู่ข้างใน สอง ก้อนแบบนี้ครับ พอใส่เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ปิด โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมมาดูแอปพลิเคชันที่ใช้ควบคุมลำโพง HK Audio Move แปด กันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับ ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store ครับ ชื่อแอปเนี่ยจะชื่อว่า Move แปด Remote ครับอ่าหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ครับ พอโหลดมาแล้วเรากดเข้าไปได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาครับ เป็นวิธีการต่อบลูทูธอันดับแรกเนี่ยเราก็เปิดบลูทูธที่อุปกรณ์ของเราก่อน แล้วก็ไปกดปุ่ม Bluetooth Pairing ที่ตัวเครื่องครับ ไฟ แอล อี ดี ของตัวเครื่องเนี่ยก็จะกระพริบช้าๆ แล้วเราก็เลือก Move แปด เพื่อทำการจับคู่บลูทูธของเขาได้เลยครับ โอเค พอเราจับคู่เรียบร้อยเรากดปุ่ม Connect ได้เลยครับ แล้วเราก็รอสักพักหนึ่งครับ อ่าเขาก็จะขึ้นหน้านี้มาเป็นหน้า Mixer ของเขา ก็จะโชว์ให้เห็น สี่ Channel เลย แล้วก็เป็นช่อง Master ที่อยู่ด้านขวาสุดครับ ในหน้านี้ครับเราก็จะเห็นสถานะแบตเตอรี่ทั้ง สอง ก้อนเลย ก็จะเป็นก้อน A กับก้อน B ครับ ตอนนี้ผมใส่ไป สอง ก้อน มีก้อนหนึงเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือแบตเนี่ยอยู่กลางๆแล้ว ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็เป็นสีเขียวเต็มเลย ในหน้า Mixer นี้ครับเราทำอะไรได้บ้าง แต่ละ Channel เนี่ยจะมีปุ่ม mute มาให้ครับ ตรงนี้ครับเราสามารถกด mute เพื่อปิดเสียงชั่วคราวของ Channel นั้นได้เลยแบบนี้ครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไป edit ได้ครับ อย่างเช่นถ้าผมจะ edit Channel ที่ หนึ่ง ก็กดเข้าไปได้เลย เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาครับเป็น อี คิว ของเขาแล้วก็ปรับได้เลยครับ แล้วก็สามารถปรับ reverb ได้ด้วยครับที่แถบที่ สาม ของเขา ลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็น feedback cancellation อันนี้ก็จะมีให้เราด้วย ไว้กดใช้ตอนที่แบบมีเสียง feedback นะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดเสียง feedback ลงไปได้ Channel ที่ สอง ก็จะเหมือนกันครับ สาม ก็จะเหมือนกัน ส่วน Channel ที่ สี่ เนี่ยเป็น Channel ของ Bluetooth จะสามารถปรับได้แค่ อี คิว ของเขานะครับ เป็นแค่ Treble กับ Bass ก็คือที่ที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีปุ่มให้เราปรับก็จริงครับ แต่ว่าเราสามารถมาปรับ อี คิว ในแอปพลิเคชันได้ครับ ในส่วนของ Master ครับก็จะ mute ได้ แล้วก็เปิด Reverb ได้ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างถ้าเกิดมีสัญญาณเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบเป็น Channel Bluetooth เปิดเพลงเข้าไป โอเคครับ ตอนนี้เปิดเพลงแล้วครับ แล้วก็ลองสไลด์สัญญาณขึ้นมาได้เลยครับ อ่าเราก็จะเห็นระดับสัญญาณวิ่งแบบนี้ครับ แล้วก็ลองเปิดที่ Master ครับ ก็จะเห็นเป็นสัญญาณขึ้นมาแบบนี้เลยครับ โอเค ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นครับสำหรับหน้าถัดไปครับเป็นหน้าของคาราโอเกะ อันนี้ก็คือเขาเป็นฟังก์ชันคาราโอเกะให้ด้วย ก็คือถ้าเรานำสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเข้าที่ช่อง aux in หรือว่า Bluetooth นะครับ อันนี้ก็จะสามารถเปิด vocal cancellation ได้ ก็คือมันจะตัดความถี่ช่วงเสียงร้องออกไปได้ครับ ให้เข้าสู่โหมดเสียงคาราโอเกะครับ แล้วก็เปิดเพลงที่เราอยากจะร้องเนี่ยให้ตัดเสียงร้องออกไปแล้วเราก็ร้องเสียงเราเข้าไปได้เลย แต่มันจะตัดไม่หมดนะครับ มันเป็นแค่การตัดย่านความถี่บางช่วงออกไป ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะครับสำหรับหน้าถัดไปครับจะเขียนว่า Guitar เอฟ เอ็กซ์ หรือ Guitar Effect นั่นแหละ อันนี้ก็จะสามารถเปิดการใช้งานจำลองตู้ของกีตาร์ได้ครับเขาก็จะมีประเภทของ cabinet ให้เราเลือกใช้ครับเป็น สาม แบบตามนี้เลยครับ ก็เป็น Green Black เป็น Blue กดเลือกได้เลยครับ แล้วก็เป็นสุดท้ายเป็น Vintage แล้วก็เป็น Effect Preset ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ Effect กีตาร์เนี่ยเราก็กด on ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็เลือกประเภท Effect ที่เราจะใช้ได้เลยครับเป็น Tremolo Chorus หรือว่า Flanger ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะมาลอง test เสียงกับกีตาร์อีกทีนะครับแล้วเราก็จะสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆของเอฟเฟกได้เลย ต่อไปครับหน้า Setting ครับอ่าพอมาอยู่หน้านี้ปุ๊บ อย่างแรกเลยอันนี้เราจะสามารถตั้งชื่อให้กับลำโพงที่เรากำลังเชื่อมต่ออยู่ได้ครับ ก็เป็น Connect Unit นะครับ ก็คือตัวเนี้ยแหละที่ผมกำลังต่ออยู่เนี่ย เราสามารถกด Rename แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้เขาได้เลย แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าของโหมด Standby โหมด Standby นี่ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะเป็น ยี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า สอง ชั่วโมง ก็คือถ้าเกิดมันไม่ได้มีสัญญาณอะไรเข้าไปในช่วงเวลาที่เรากำหนดเนี่ยตัวลำโพงเนี่ยเขาก็จะปิดตัวเองครับ สุดท้ายครับจะเป็นการ save scene กับ load scene พอเรากด Edit เนี่ยเราก็จะสามารถ save scene ต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้ได้แล้วเนี่ยไว้ในแอปพลิเคชันได้ พอเรากลับมาใช้แล้วเราอยากจะเรียก scene เดิมกลับมานะครับเราก็โหลดมาใช้งานได้เลยครับโอเคครับสำหรับแอปพลิเคชันก็มีเท่านี้ครับ
โอเคครับผมก็ชมมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ฟังเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณอาคิดว่ายังไงสำหรับตัวนี้
เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานหลาย ๆแบบ
อืม ถูก
คือไม่ว่าจะแบบพกพาไปฟังเพลง
ถูก
หรือเป็นนักดนตรีเนี่ยพกพาไปเปิดหมวกง่าย ๆ เลย
ถูก
หรือใช้เป็นมอนิเตอร์ในร้านอาหาร
ก็ได้
คือแบบถ้าเกิดพื้นที่จำกัดเนี่ยก็เลือกตัวเล็ก ๆ เนี่ยไปทำเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ครับ
ถูกต้องเพราะว่าแค่แปดนิ้วเอง
อืม อืม
ไม่ต้องเสียบปลั๊กพกพาได้สะดวกแล้วก็แบตเนี่ยอึดทนนานเนี่ย
อืม ใช่
ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเขาให้แบตมาถึงสองก้อนเลย
ครับ
ก็หมดแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับใครที่สนใจ เอช เค ตัวนี้นะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยเพื่อเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยากจะดูรูปภาพเนี่ยที่สามร้อยหกสิบองศา
อืม หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติม
ก็สาม ใช่ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ audiocity dot co dot th นะครับผมเขียนว่า Move แปดนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ